อย่าใช้ความอยาก ความอยากมาพร้อมกับความทุกข์นะ ความอยากคือสมุทัย คือต้นเหตุของทุกข์ ความอยากเนี่ยจะทำความอยากกับความทุกข์มาพร้อมกัน เวลาคุณมีความทุกข์คุณจะอยาก ยกตัวอย่างเช่นคุณโลภ คุณเห็นคนอื่นมี คุณอยาก คุณเห็นคนอื่นมี คุณอยากเป็นแบบเขาบ้าง ความอยากเกิดขึ้น ลำพังความอยากไม่เคยทำให้ใครสำเร็จ แต่ความรู้ความเข้าใจต่างหาก ที่ทำให้คุณสำเร็จ ดังนั้นถ้าคุณเข้าใจสมการหรือประโยคที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี้ย สิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จ คือการที่คุณต้องพัฒนาตัวเองครับ คุณจะพัฒนาตัวเองไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ เชื่อเถอะ คนอยากสำเร็จในธุรกิจลองไปฟิตเนสดู ไปออกกำลังกายดู ไปยกเวทดู คุณสำเร็จในด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น เวลาคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองไปอยู่ในฝั่งที่มีวินัยและความสำเร็จในด้านหนึ่ง มันจะส่งผลให้คุณสำเร็จในส่วนที่เหลือได้โดยง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ได้เนี่ย ขอให้ออกไปทำ อย่าอยู่กับที่ ทำไปเถอะ ทำไปพัฒนาไป ทำไปเรียนรู้ไป พัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเอง จะในตำราหรือเข้าสู่สนามจริงก็ได้เช่นกัน ถ้าไม่อยากเข้าไปสู่สนามจริง มีอีกวิธีนึง คนเราอ่ะชอบอยากสำเร็จแบบโลภๆไง ใช้ความอยากในการนำทางซึ่งผิด ใช้ความรู้ความเข้าใจ และใช้ความรู้สึกดีในการนำทาง ผมฟังของคุณ CK มาเนี่ย วันเนี้ยอยากจะทำร้านอาหารประสบความสำเร็จ ทำยังไงรู้ไหม บางคนบอกว่าโอเค เอาเงินทั้งหมดทุ่มหน้าตักไปเลย พังครับ ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจ แต่หากคุณเข้าใจในความเป็นโลกใบนี้นะ คุณมีเงินจำกัด แต่วันนี้คุณมีเวลา คุณเอาเวลาของคุณไป ไม่ต้องรีบ ถูกไหม เวลาคุณมีมากกว่าเงินตอนนี้ คุณเอาเวลาของคุณไปทำอะไร พัฒนาตัวเอง ลงทุนแบบไม่ต้องลงทุนในความรู้แบบไม่ต้องลงทุนในเงิน ไปสมัครเป็นพนักงานร้านอาหารครับ เป็นไง ทำงานได้เงินโดยที่ไม่ต้องลงทุน ได้เงินจากการที่ไปทำงาน และได้ความรู้โดยที่ไม่ต้องลงทุน แล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เมื่อได้ความรู้จากร้านอาหารมา พอเข้าไปก็ใฝ่รู้หาข้อมูล ดูทุกอย่าง วันหนึ่งประสบการณ์มากพอออกมาเปิดเอง วันนั้นน่ะความรู้มากขึ้นแล้ว คุณจะใช้เงินในการลงทุน จะเปลืองเงินน้อยลง ถูกไหม บางคนบอกโอ้ ลงเงินในคอร์สเรียนเป็นแสนๆ ไม่จำเป็นหรอกครับ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดอ่ะ มันเกิดจากการที่เราฝึกฝนด้วยตัวเอง แล้วเราจะฝึกฝนยังไง ให้เราสามารถใช้เงินน้อยที่สุด ก็คือคุณเอาตัวเองไปเป็นลูกจ้าง แล้วไม่มีประสบการณ์ไหน คุณจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าการเรียนรู้แบบไปลงคอร์สอะไรไม่สำคัญนะ สามารถทำได้ แต่ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเกิดจากการที่เราไปเจอสิ่งนั้นด้วยตัวเองครับ ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้ การเรียนรู้มันก็คือส่วนหนึ่ง แต่การเจอประสบการณ์คืออีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเทียบกันไม่ได้ วันนี้คุณขับรถเป็นกับการเรียนขับรถมันคนละเรื่องนะครับ คุณไปเรียนขับรถคุณก็ยังขับรถไม่เป็น ถูกไหมแต่คุณขับรถเนี่ย คุณขับเป็นแล้วคุณไม่ต้องกลับไปเรียนขับรถแล้วนะ เข้าใจที่ผมบอกไหมดังนั้นคุณต้องเข้าใจเองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ คุณจะทำยังไงให้ประสบการณ์คุณมีโดยที่คุณสูญเสีย เงินน้อยที่สุด แล้วคุณจะได้สิ่งนี้มาพอคุณได้สิ่งนี้มาคุณต่อยอดได้แล้ว ต้องเข้าใจความจริงสิ่งต่างๆ ก่อนนะครับ เนอะเราจะสามารถแบบเข้าใจด้วยตัวเองได้ และสามารถไปปรับใช้ด้วยตัวเองได้ นะครับ